วันนี้เป็นครั้งทอิ่จะมาขี่รถไฟเราะจะเดินทางไปหลอบางเือว่าเป็นครัง้งทิ่ครั้งครั้งทิฐในชีวิตในประเทศลาวนี่เนาะแต่ว่าก็เคยขีย่บนอื่นแล้วเนาะแต่อันนี้เป็นครัง้งทิ่ที่ว่าที่ขี่รถไฟอยู่ประเทศลาวจเาีเยาเนาะตอนนี้ก็ได้เดินทางมาฮอดฮอดสถานีรถไฟนครหลวงเวียงจันทร์เนาะซึ่งเป็นสถานีที่ใหญ่ที่สุดในสปโปลาวเฮา สถานีนครหลวงวิ่งจันซึ่งปินจุดสนยนกลางเรือปินจุดอา่าทายทอดทายเทผู้โดยสารจากอ่าสนยนกลางแย่ที่สุดในสชโพลา,าร์นอพอดีมาถึงก็คิดว่าปินเที่ยวได้เศร้าเนาะรถจะออกประมาณ8โมงพูเขามาถึงประมาณ7โมงเนาะก็ต้องมาก่อนเวลาประมาณ1งชั่วโมงเลยควันว่า ก็ยังมีเวลาอยู่ก็เลยได้มีโอกาสกมาถ่ายเบิ่งบรรยากาศอันนี้หน้าสถานีรถไฟคนคนใดที่จะขี่รถไฟในสิ่งที่สำคัญบอกให้ลืมก็คือเอกสารเกี่ยวกับตัวเขาเองเนาะโดยเฉพาะบัตรประจำตัวอิดีคัทหรือว่าบัตรเอกสารเกี่ยวกับการสักวัคซีนเนาะถ้าหากว่ามีอิดีคัทหรือว่าจะมถ้าหากว่ามีอิดีคัทแต่ว่าบนใบสักวัคซีนจะบอกให้ดีว่าเร็จ ก็คือ,อขเข้มงวดพอสมควรเพื่อป้องกออันการมีมาตรการการป้องกันเป็นอย่างดีนอะกจจะมีสุดพนักงานที่ใช้สุด EPE ใช้สุดป้องกั<ใ>นจะเดิน,น,น,นเลาะเดิเนทางประกาศให้ข้อมูลสำหรับคน,น,ท,ท,นที่มาซื้อปีและคนที่กำลังจะเดินทางจากนครหลวงเวงจันทร์เพื่อไปหาทางภาคเหนือของสปปลาวเฮ แต่ว่าขอแจ้งทุกทานเนอะถ้าหากว่าผู้ใดจะเดินทางมือเศร้านี่เลยมาซื้อปี้ตอนเศร้านี่ก็มีความเสี่ยงหลายที่จะบวได้ปี้เนอะหลายๆคนก็ก็ผิดหวังตามๆกันไปแต่ว่ามันก็มีทางบางเอเจนซี่ีทว่ามีขายแต่ก็บูกว่ามีวันไหนขายแดเนอะแต่ก็อาจจะซื้อแพงกว่าปกติไปอีกหน่อยหนึ่งทาวซื้ออยู่ทางเอเจนซี่ตอนนี้พวกเราก็ได้เข้ามา ทางในเนาะอันนี้ทางในห้องนางรอท่าก็ถือว่าเป็นห้องกว้างใหญ่พอสมควรเนาะทีมงานพวกเราจะเดินทางจากนครหลวงจันทมาหลวงไปหลวงพระบางก็สิบกว่าคนก็ถือว่าเป็นอ่ากลุ่มหนึ่งที่จะไปประชุมอยู่หลวงพระบางเนาะทางในสถานีก็กว้างขวางพอสมควรก็ถือว่าหักสามารถหักสามาตรการศหักษา,าร,ารษาะยะห่างได้เนาะ แต่สียดายถ้าผู้ใดบริกินข้าวเร้าเนาะขอบอกเลยว่าในสถานีนี้มันโบมีอาหารกินนอกจากมีข้านมแล้วก็มีตู้ที่ว่าจะเป็นตู้อัตโมติสามารถใส่ QR code ใส่ b c ลวันได้เลยแต่ว่าคำจริงเพิ่นบอกว่ามีแคชแต่ว่าข้าวเจ้าไปลองแล้วก็บอด้ดการกวดที่ว่าจะเข้ามาทางในนี่เข้มงวดพอสมควรอุปกรณ์และเครื่องกวดนี่ ถ้าผู้ใดเคยขีย่หรือว่านังเครื่องบินก็จะใส่มาตรการคล้ายเคียงกันเนาะใส่มาตรการเดียวกันแต่ว่าตัวนี้อาจจะจำกัดพอสมควรเนาะถ้าผู้ใดซื้อเหล้าที่ว่าจะไปสีดใส่นี่บัวจำเป็นต้องเอามาถึงว่าเอามาก็เข้าบนได้ขอบอกเลยกะทิมคือเก่าเนาะกะทิมคือเก่าแสดงบัวบัจำเป็นต้องซื้อเหล้าซื้อเจียวยังมาก็ได้พอเพิ่นบัให้เอาเข้าทั้งในห้องน้ำก็สะอาดช้างอันนี้เนาะตู้ ที่ว่าขายเครื่องดื่มแล้วก็มีขนมบ้างเล็กน้อยเนาะก็ลองเบงว่าสีกดได้บอลองเบงนี่เนาะมันก็จะมีรายละเอียดอยู่นี่พอสมควรบนไ่บัตรถ้ามีบัตรก็จะง่ายแดดแต่บุหวัวก็จะไปสมัครสมาชิกบัตรนี้ได้อยู่ใส่กับบอกมาได้แจ้งข้อมูลเนาะนี่บนีจะเลือกสินค้าที่ว่าเราต้องการก่นอน แต่ว่ามันดีก็ออคือว่ามันเป็น,น่นทัชสกินความสามนะารถระบบสัมพันอ,อะไรกับตัวน,นี้กดนนนีนึงเนาะแกบ่จชมเป็นต้องกดตัวเลขอนีางมันทัสกินไงไงนึงมาตัวใดก็ซีเอาเลยเนาะแล้วก็บันนี้จะมี <S <S คิวาอาร์โค้ดออกมา <S <S คิวอาโคดของเราเก็เอาเคียมและคิวอาโคดของเราเนอกบิเซียวพันก็เจีนุ่งไก่ท้ายหัวไกก็สามารถได้เลยแต่ว่าพยายามให้ใส่เงินจํานวนตามจํานวนสินค้าถ้าใส่ไก่นี่ตู้นี้จะบบได้ถอนเงินให้ประธานะนั้นให้ระมัดระวังหน่อยหนึ่งเนาะถ้าว่าใส่เงินสดนี่ถ้าว่าราคาห้าพันเคยใส่ห้าพันบุญควัเนื่องไว่าใส่สิบพันล้ะสี่พันพอนห้าพันตู้นี้บบสามารถถอนเงินหรือว่า สามารถคนบัครับเจ้าุญนู่นต่วเสามารถข้าพเจ้าบุสสมารถเห็ุได้ได้แล้ววะถ้าผู้ใดเคยเห็นเลยเคยถอนเงินกับอกข้าพเจ้าเนาะข้าพเจ้าไปเห็นเราโบได้ปอนไปสิบพันก็เลยมันบ่ได้ก็เลยจำเป็นต้องเอาทั้งสองอย่างหรืออย่างละห้าพันเลยนะฉะนั้นต้องระมัดระวังถ้าผู้ใดมีเงินไปเนี่ยตัวยางไปเสี่ยงที่ไปปอนแล้วก็ถ้าเอาทั้งหมดก็ถือว่าทิ้มเงินไปแล้วเอาเลนั้นก็ให้ระมัดระวังดีแท้พ่ขนมของไทของเราี่ของเจ้าอ่ะ มันจะสะดวกกว่ามันจะไวดีเนาะสิประมาณนี้แหละอเอานอีกก <c oughs> ็สีกกำลังมีความ,าวามสุขในการกดนี้ให้ในทีมงานพวกเราที่จะเดินทางไปน้ำกันนี่แหละโอ้วันนอกแล้วบ้านเราบบเคยมีเด้วย่บ้านนอกแห่งบบมีก็ถามโทาอยู่ในนี่จะบบมีอาหารกินอย่างลยเนาะนอกจากตู้แต่นี่เนาะถ้าผู้ใดจะมาก็ให้ซื้ออาหารมา นำได้แต่ว่าอาหารในเพิ่นบบห้ามเนาะถ้าจะเป็นเจลเป็นของอ,อื่นนี่อาจจะห้ามบบให้เอาเข้าโอเคก็ได้เวลาที่จะออกเดินทางได้เวลาออกเดินทางแล้วเจ้าเดี๋ยวคอยไปเบิ่งบรรยากาศรอท่ารถไฟน้ำกัน เจ้าเนาะตอนนี้ก็มาฮอดสถานีพลฮงซึ่งเป็นสถานีสถานีที่สองจากนครหลวงวิจัตรคือสถานีที่หนึ่งจากนครหลวงวิจัรอันนี้สถานีที่สองอยู่พลฮงเนาะต่อไปก็จะเป็นจากพลฮงก็ไปลงอยู่วังเวียงสถานีวังเวียงเลยฉะนั้นจากวังเวียงก็ฮอดลงพระบางก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งสัโมงกว่าๆก,ก็ถือว่าสะดวกสบายพ่อแม่พี่น้อง ก็ขอบอกเลยถ้ามาผู้ใดรับนี่ถือว่าพาดโอกาสเบรราาิ่รรง,ง,ง,งบรรยากาศทิวทัธรรมชาติงามหลายอยู่สองฝั่งทางก็บรรยากาศดีหลายเนาะ Find the one you should never give her up. I think it's the way life changes when in love. Yeah, I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see. Yeah, these days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish i one. Yeah, yeah. Too far away from our hearts, yeah, yeah. But once we keep close, we should never let โอ so paper, ้ขั <antenna noise> ้นเท้าเขาออกนอกครับกะเข้ามาในคืนได้เนาะแม่นดอกคันเทาเขาออกไปนอกของนะเจ้าเนาะตอนนี้พวกเขาก็ได้เดินทางมาฮอดสถานีหลวงพระบางเนาะซึ่งว่าเป็นสถานีจุดหมายปลายทางของพวกเขาเนาะเด้มาถึงดิสติเนชันหลวงพระบางมืองมรดกโลดโลดดเวฮาริเทสไซส์เด็ปพวกเขาจะอยู่นี่เป็นเวลา สามสี่มืออ้อนะมื้อที่มันที่สามก็จะกลับเดินทางจากหลวงพระบางชูนครหลวงเวงจันทร์นี้ก็ขอนองหลวงพระบางคือว่าสุรวนพอสมควรแต่เราคนต้องได้เกียมลุกเนาะเนื่องจากว่ารถไฟจอดใช้เวลาประมาณ5นาทีคนลงแล้วก็จะคนขึ้นจากหลวงพระบางไปทางภาคเหนือของเราเอ,อ,อีกนะ <c oughs> บรรยากาศค่อนข้างสุรวนพอสมควรฉะนั้นถ้าพูดอผู้ใดมาถ้าบ่วจำเป็นบ่วจำเป็นต้องถือกระเป๋า ใหญ่มาตัวมันก็ค่อนข้างโอ้ลากและคนหลายเลยนะไปไปเดนไล่ไปม่ยังโอ้ตกใจหมดนึงว่ามันเป็นอย่างเกิดขึ้นมันแม่นอียังกรดอกระเดียแถบเจ้าหนึ่ง เ้าเนาะตอนนี้พวกเขามาฮอดสถานีหลวงพระบางแล้วก็จะต้องไปนั่งรถตู้เพื่อจะเดินทางเข้าไปเข้าไปบ้านพักไปวงแหมไปสถานที่พักเซาเนาะอยู่ในสถานีก็จะมีพนักง,งานที่ใส,สุดอีพีเต็มอยู่เลยเนาะกะให้เรามาระวังแล้วกันเดี๋ยวเพื่อนจะมีการประกาศว่าบ่ให้ไปยืนจุดนั้นจุดนี้ก็ก็ถือว่าเฮ็ดเวียกหนักพอส,มค,พอสมควรสมเสยทุกคนเนาะขอขอบใจเออ้อที่ว่าได้ที่เข้ามาเบิ่งมาสมก็อย่าลืมกด เล้กกดไลค์กด subscribe เพื่อจะบอให้พลาดในคลิปต่อไปสำหรับเดการินทางในครั้งต่อไปกับพวกเฮาเนาะ